ซาบีน่า Forever Young
กับ Anti Aging Innovation ยก เก็บ สบาย
วัยเปลี่ยน แต่ทรงยังสวยได้อีกนาน
ซาบีน่า Forever Young
แลคตาซอยรู้นะ ว่าคุณโตมากับกล่องนี้ เล่มนี้ทำแบบนี้ หรือแบบนี้ฮันนะป้ายเนี้ยเห็นแล้วอร่อยชัวร์ ก็เราโตมากับแลคตาซอย แลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทวีพิชัยชโย